บึ้มซุนโงกุน เฮ้ย เอาเลยครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGame วันนี้ท่านก็อยู่กับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมแล้วนะครับรายการนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวรอบโลกจากพิกัดที่ท่านผู้ชมให้กันมาเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับมีพิกัดอะไรที่น่าสนใจเนี่ยสามารถก๊อปพิกัดตรงนี้นะครับหรือถ้าเกิดท่านผู้ชมก๊อปพิกัดไม่เป็นเนี่ยก็สามารถก๊อปลิงก์ด้านบนนะครับแล้วก็มาโพสต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ต่อท้ายไปด้วยนะครับว่าจะพาไปดูอะไรถ้าเกิดใครน่าสนใจก็ได้รับเลือกมาในการนำเที่ยวในสัปดาห์หน้าต่อไปนะครับเรามาดูพิกัดแรกของวันนี้เลยดีกว่านะครับพิกัดแรกของวันนี้นะครับจากคุณ แสงพาชานะครับบอกว่าพี่ครับผมเจอเพนกวินน่ารักให้ต้องลงไปดูแฮชแท็กพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมแฮชแท็กMalakaiCatGame แฮชแท็ก Google Earth แฮชแท็กครั้งแรกนะครับ แล้วก็ให้พิกัดมานะครับ เราก็พิกัดมาใส่ไปดูกันนะฮะเพนกวินน่ารักนะครับ ลง Street View ไปดูนะฮะในส่วนของตรงนี้ เพนกวินเพนกวินนี่ไงโอ้โหยังเยอะเลยนะครับอุ้ย ผมตอนแรกบอกว่าอู้ยังเยอะเลยหันไปโอ้โหอยู่กันเป็นกองทัพเลยท่านผู้ชม เออดูท่านผู้ชม ซึ่งสีขาวๆนี่คือคืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะมันคือขี้เพนกวินเหรอใช่ปะไม่น่าใช่นะเพราะว่าบนหน้าผามันก็ดูมีสีขาวเยอะครับอาจจะเป็นอย่างอื่นนะ ดูสีขาวๆเต็มเลยไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับเราเดินได้ด้วยนะผู้ชม เนี่ยมันคืออะไรอะขาวๆอะ มันคือขี้เหรอมันเหมือนขี้เหมือนกันนะขี้เพนกวินอย่างเงี้ยเหรอ แต่ว่าบนบนบนผาอะไรเงี้ยมันก็ดูมีเยอะนะท่านผู้ชมดูดิมันไหลหรือว่ามันขี้ข้างบนแล้วมันไหลลงมาก็เป็นไปได้ เนี่ยดูดิ ขาวๆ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 เต็มไปหมดเลยนี่ครับ น่าจะเป็นขี้น่าจะเป็นขี้เพนกวินแน่ๆเลยนะครับไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าอ่ะถ้าเกิดผิดจะกราบขออภัยนะครับไม่รู้ว่าขี้เพนกวินสีขาวหรือเปล่านะครับ นี่ผมพาไปดูอะไรเนี่ยพามาดูขี้เพนกวินทำไมเนี่ยขึ้นไปผมจะไปดูเพนกวินนอน โหอย่างเยอะเลยอ้วนทุกตัวเลยอ่ะ น้องอ้วนทุกตัวเลยอะเฮ้ยตัวนี้มองกล้องตัวนี้มองกล้อง นี่นะครับเป็นเป็นเพนกวินที่อ่ามีไอ้ตรงข้างๆสีเหลืองอ่ะท่านผู้ชม เยอะมากๆเลยนะครับที่นี่นะฮะตั้งอยู่ที่ นิวซีแลนด์นะครับอยู่ในส่วนตรงนี้ของโลกเลยนี่นี่อุ้ยโคตรไกลนะครับเกือบเกือบขั้วโลกใต้เลยนะครับโอเคพิกัดนี้ก็ประมาณนี้เราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณนิวบี้ทีวีนะครับบอกว่าพี่ครับโรงงานระเบิดที่ลีเบียครับให้ได้พิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมให้ได้ครั้งแรกนะครับแล้วก็ให้พิกัดมาเราก็พิกัดมาใส่ตรงนี้นะครับเราไปดูกันโรงงานระเบิดเอ้ยจริงหรือว่าท่านผู้ชมมันเป็นดำๆแล้วก็ลอยแบบไม่ไหม้อะไรเงี้ย Street View ได้ไหมโอ้พื้นที่อย่างนี้ Street View ยากค่อนข้างไกลมากๆเลยอะที่นี่คือลิเบียฮะไม่รู้ว่าลิเบียโรงงานอันนี้มันมันมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะท่านผู้ชมเราดูข่าวได้ไหมอ่ะมันคือที่นี่เหรอชื่อเนี่ยมันคือคลังสินค้าฮะอ่ะระเบิดมีข่าวปะนี่ปะนี่มันนี่มันเนี่ยมันคืออะไรอ่ะเขาเผาคลังสินค้าเหรอนี่น่าจะอ่านทางนี้แหละผู้ชมไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับเราลองไปดูข่าวหน่อยไหม สืบค้นกันหน่อยฮะโอ้โหภาษาแปลเป็นไทยสิอ่าเกิดเพลิงไหม้แหล่งน้ำมันโอ้แหล่งน้ำมันนะครับอ่าหลังที่โจรตัดท่อโดยใช้เลื่อยไฟฟ้า คนงานก็ว่าไฟไหม้เกิดขึ้นช่วงเย็นของพฤหัส ซึ่งผลิตได้ประมาณ สี่หมื่น บาร์เรลต่อวัน ก่อนการโจมตีโดยกลุ่มติดอาวุธในเดือนมีนาคม พวกเขาลักพาตัวและสังหารคนงานต่างชาติ เป็นที่น่าสงสัยว่ากระบวนการนี้เขาเกี่ยวกับการก่อการตืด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 นะครับพูดคำพูดคำนั้นใน YouTube ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเหลืองนะฮะ ประมาณนั้นนะครับคือการก่อการตืดๆนะครับน่าจะเข้าใจกันนะครับเขาแบบเอาเลื่อยไฟฟ้านะครับไปตัดท่อน้ำมันแล้วเกิดเพลิงไหม้แล้วก็เลยระเบิดตูมตามมีการฆ่าคนงานกันอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับที่นี่ โอ้โหต้องรุนแรงมากๆเลยนะมันคือน้ำมันวันที่นี่ผลิตน้ำมันวันละสี่หมื่น บาร์เรลต่อวันนะโอ้โหยังเยอะเลยนะครับ โอเคพิกัดนี้ก็ประมาณนี้ครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่าครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณบุญส่งน้อยผมห่มนี่ครับบอกว่า Backroom ใน Google Earth ให้พิกัดมาเลยครับแฮชแท็กพิกัดรถสำหรับชมแฮชแท็กครั้งที่สามนะครับเออคนนี้เห็นบ่อยเหมือนกันนะติดติดแบบว่าทุกๆคลิปเลยเหมือนกันนะเนี่ย Backroom อีกแล้วเหรอไหนดูซิ เรารู้กันอยู่นะครับว่า Backroom นี่โดนแบนเร็วมาก จะลงไปดูได้ไหมเนี่ย เฮ้ยได้วะ หุยตัวไหนหุยเฮ้ยหุยเยอะเยอะเยอะหุย เดี๋ยวนะ นี่มันนี่มันอ่าผู้อ่าผู้เอาตัวรอดนี่แล้วเขามา จดบันทึก ไอ้ตัวนี้เหรอแล้วก็อันนี้คืออะไร Skin Stealer นะครับตัวใสๆเนี่ยอยู่ในห้องห้องหนึ่งนะครับดู ดูไม่กลัวเลยนะไม่กลัวเดี๋ยวมันกัดเอาเนี่ย ไอ้ตัวนี้มันชื่อตัวอะไรวะจำชื่อไม่ได้เลยครับเคยดูประวัติมันอยู่ตัวนี้นะครับเอ่อ The บง The Backroom ก็เริ่มซาซาลงแล้วนะครับมันเยอะเกินไปแล้วนะครับ ก็อาจจะหลีกหนีการทำคอนเทนต์ The Backroom ไปบ้างแล้วนะครับช่วงก่อนหน้านี้นี่ฮิต ฮิตมากๆนะแค่ตั้งชื่อคลิปว่า The Backroom นี่อุ้ยคนเข้ามาดูมากมายนะครับตอนนี้แผ่วๆแล้วนะฮะ มีพิกัดหนึ่ง Back Backroom ของเขาด้วยปะข้างๆเนี่ย โอ้ยลงไม่ได้วะไอ้ลงไม่ได้วะที่นี่อยู่ที่ อ่าแคนาดานะครับเป็น The Backroom ที่อยู่ตรงนี้เลย น่าสนใจจริง เรามาดูที่พิกัดต่อมาเลยนะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณ The Sand is Mad Thailand English นะฮะบอกว่าพี่พี่พี่อ่าผมขอหาก่อนเอ้ยไม่ใช่ผมขอให้พี่หากาอนว่ามันคืออะไรให้ได้ไปกันรู้ใจผู้ชมแฮชแท็กไม่ได้ออกหรือได้ออกก็ไม่รู้นะครับอะไรของเขานี่โอเคให้พิกัดมานะครับแล้วก็พิกัดมาใส่ซึ่งคำอธิบายไม่รู้เลยนะครับว่าจะพาผมไปดูอะไรนะครับแต่ผมเข้ามาดูก่อนแล้วนะครับ อ่านแล้วงงนะครับเลยต้องเข้ามาดูว่าคืออะไรนะครับคือเราก็โดดลงไปนะครับเราจะเจอกับห้องที่แบบ แบบน่ากลัวน่ากลัวแล้วพอเรานะครับผ่านไปแบบนี้เราจะเจอกับ <laughs> คนนะครับแต่งตัวเป็นผีนะครับผมพูดแต่น่าสหมดความน่ากลัวเลยเนี่ยแต่เขามีไอ้นี่ไปด้วยนะครับเขาเรียกอะไรอะ tie-in tie-in ผมขออนุญาตหาก่อนนะครับขนาดไหนเขาก็ tie-in แล้วนะฮะ จี อี นี่ปะ อ่ะดูดูดิ โอ้ยเขาเป็นเกี่ยวกับ Google Map ด้วยว่ะ เอ้ยโอ้นี่เขาเป็นช่องเกี่ยว Google Map เลยครับโอ้โหดูดิคอนเทนต์เกี่ยว Google Map เต็มเลยนะครับมากมาย และเขาก็น่าจะเป็นคนที่เอาพิกัดอะไรแบบนี้มาลงด้วยมีการ tie-in ไว้ด้วยนะครับโอ้เต็มไปหมดเลยน่าสนใจเดี๋ยวเราเข้ามาส่องๆเลยครับเพื่อเจอพิกัดอะไรแปลกๆน่าสนใจจะได้ไปทำพิกัดลึกลับได้นะครับเดี๋ยวผมติดตามไปก่อนนี่มาติดตามไปเลยนี่ <laughs> เขาเรียกว่าอ่าแรงบันดาลใจนะครับในการทำคอนเทนต์นะครับมีเดโมโดโมโกกอนด้วยเหรอจริงอะเขาไหนเข้าไปดูดิ เข้าไปดูดิเดโมโกกอน ดูเร็วๆนะครับเดี๋ยวผมโดนลิขสิทธิ์เฮ้ยเฮ้ย ของจริงเฮ้ยเดโมโกกอนวะเฮ้ยน่าสนใจอ่ะคนนี้นี่เขามีพิกัดอะไรบางเยอะเลยครับโอเคโอเคนะครับน่าสนใจยอดเยี่ยมเลยครับ ขอแรงบันดาลใจหน่อยนะครับ <laughs> โอเคท่านผู้ชมพิกัดนี้ก็ประมาณนี้ครับเราไปดูที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดสุดท้ายของวันนี้นะครับจากคุณมารีจันจาครับบอกว่าพี่ผมเจอโงกุนดราก้อนบอลมีจริงเลือกผมเลือกผมนะครับแล้วให้ลิงก์มาอุ้ยนานๆจะมีคนส่งลิงก์ทีนะเนี่ยโอเคนะครับเราก๊อปลิงก์มาใส่ไปดูกัน บึ้มซุนโงกุล เฮ้ย ท่านผู้ชม ซุนโงกุลเฮ้ยลูกบอลเกนกิโอ้โหน้องๆคนไหน เกิดไม่ทันนี่คือจะไม่เข้าใจเลยนะครับว่าผมพูดอะไรท่านผู้ชมรู้จักอ่าโงกุลบอลเกนกิอะไรอย่างงี้ป่ะผมลองลอง search อ่า บอล เกนกิเนี่ยบอลเกนกิ บอลเกนกินี่จะเป็นอย่างนี้คือคุณซุนโงกุลมันจะใช้ท่าไม้ตายที่แบบแรงมากๆอ่ะนะครับนี่นี่นี่ <laughs> มีแมวด้วย นี่นี่คือแบบคือแบบถ้าเกิดใช้ท่านี้คือเป็นท่าประเด็จศึกแล้วนะครับคือเขาจะรวบรวมพลังจากทุกจักรวาลนะครับคือใครที่อยู่ในดาวไหนก็ตามเนี่ยนะครับแค่ชูมือขึ้นส่งพลังไปรวบรวมเป็นบอลเกนกินะครับ ลูกใหญ่ๆแล้วก็พลังโจมตีเราพิเศษนี่ไปนะครับเปิดวิดีโอไม่ได้เดี๋ยวอ่าโดนลิขสิทธิ์นะครับนี่นี่ประมาณนี้บอลเกนกินะครับก็ อันนี้ประมาณนี้นะครับก็คือใครโดนนี่คือปิดฉากแน่นอนนะฮะซึ่งก็มีอยู่ใน Google Map ด้วยนะครับน่าสนใจจริงๆเลยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครชื่นชอบรายการนี้นะครับสามารถกดไลค์เป็นกำลังใจเราได้นะครับและถ้าเกิดไม่อยากพลาดคอนเทนต์แบบนี้ที่มีให้ดูในทุกๆสัปดาห์สามารถกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันไว้ได้เลยนะครับเมื่อผมลงคลิปมันจะไปแจ้งเตือนหน้าจอท่านผู้ชมเลยวันนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้ามีพิกัดอะไรก็อย่าลืมลงกันไว้นะครับวันนี้ไปแล้วกราบสวัสดีครับบ๊ายบาย